ถ่ายน้องหมาให้ดูค่ะ ใครจะเอาไปเลี้ยงไหมคะ ขายไม่แพงค่ะ นี่แน่น้องหมาน่ารัก ถ่ายคลิปสั้นค่ะ ดูน้องหมา น้องหมา น้องหมา ติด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  อ้าว ตัวนี้ไม่ยอมเข้าไป ถ่ายน้องหมาให้กิน มันเห่างอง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  นี่อีกตัวหนึ่ง นี่อ่ะ นี่แย่งกันกิน นี่อีกตัวหนึ่ง มานี่บาว มานี่บาว บาว บาว มานี่เลยเข้า เอาบาว เอามัมมัม บาว